ผมจะซื้อใจสาวนะครับ โดยการที่ผมเนี่ยจะเดินกับสาว มีสาวใหม่เข้ามา เราจะไม่ซื้อใจสาวได้อย่างไร
ไม่มั่นใจแค่ไหนว่าพ่อบ้านไม่ได้เป็น
สุดหัวใจหนู หนู บอกเลยว่าหัวใจค่อยมีกี่ห้อง
เดี๋ยวนะ
เปิดเลยค่อยให้เจ้าเปิดเลย เปิดหัวใจของค่อยเลยอี
เฮ้ย
ว่าไงนะนายกโอ้โห
ก้าวโหวตนายกหรือเปล่าเราก้าวโหวตนายกหรือเปล่าเรา
ใจเย็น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 เย็น
ก็บอกไว้ก่อนนะโหวตตัวเองด้วยโหวตตัวเองด้วย
ใจเย็นโอ้โหมึง เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวผมเดินกับน้องไม้น้องไม้ตายบ่อยแล้วเดี๋ยวจะปกป้องน้องไม้เอง
บอกเลยนะอเล็กอ่ะอเล็กอะมีผมหนึ่งตุ่มแน่นอน
หนูอ่ะชอบตัวนาเล็กฆ่าประจำเลย
ได้ เดี๋ยวพี่พ่อบ้านจะปกป้องหนูเองนะคะ
ขอไปด้วยนะคะ
ไปเถอะไปด้วย
ฟังเสียงแล้วหมั่นไส้รอบนี้ไม่ได้ไปกินแต่ปากหัวที่ขาดทั้งคู่เลย
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
ไม่ได้แต่ผมไม่ได้เป็นไง
ตอนนี้นะผมเป็นมอฟฟิ้งนะครับ ผมจะซื้อใจสาวนะครับ โดยการที่ผมเนี่ยจะเดินกับสาว มีสาวใหม่เข้ามา เราจะไม่ซื้อใจสาวได้อย่างไร เอาละเอาละ กอบอเล็กกอบอเล็กกอบอเล็ก สัตว์เข้าให้ น้องไม้อยู่ไหนน้องไม้น้องไม้อยู่ไหนอะน้องไม้อยู่ไหนอะเฮ้ยหาน้องไม้ก่อน
Soon after.
เจอแล้วน้องไม้เจอน้องไม้แล้ว เวทหรอ เวทหรอเวทหรอเวทหรอ เฮ้ย
อุ้ย น้องออมเป็นครับน้องออมวิ่งตามผมหนักมากครับ
น้องไม้กระโดดยืนคล่อมศพอยู่
น้องไม้ปลอดภัย อย่าโบยน้องไม้ของผม
หนูเดินหนูเดินกับพ่อบ้านตั้งแต่เดินตั้งแต่ออกจากห้องแอดมินแล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็เลี้ยวขวา
ผม
ย่าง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 
ยังยังยัง
ผมพูบน้องไม้สุดหัวใจ
งั้นผมขอดูหน่อยแล้วกันว่าเวฟหน้า ถ้าพ่อบ้านกับน้องไม้เดินคู่กัน จะมีฆาตกรอีกคนฆ่าหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ ผมมั่นใจน้องไม้มาก
ป๊อปเดินกับน้องออมตลอดเวลา น้องออมไม่ได้เป็นแน่นอน
หนูเดินตั้งแต่ต้นเกมหนูเชื่อเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าพ่อบ้านบอได้เป็ด
ใช่ไหมคะหนูขานั่นแน่
จะเป็นอยู่อย่างเดียวก็คือ
เป็นอะไรวะ
เป็นอะไรนะ
เป็นคนในใจของหนู
เฮ้ยป่านี่ป่านี่กูไม่ชอบไม่ชอบ
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
อเล็กเวฟนี้ผมไม่ได้เป็นไง
โอ้ยมีคนอิจฉาเราอ่ะทุกคนเอ้ยเอ้าน้องไม้หาย มีคนอิจฉาเราเฮ้ยน้องไม้หายอ่านแน่น้องไม้มาเร็ว พี่บอดพี่บอด ก็พี่บอดแล้ว แกปิดไฟนิดนึงนะ แหวนมันแหวนมันแหวนเอ้ยสามสองเฮ้ยชิบหายหนึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเห็น อุ้ยเกือบเห็น อุ้ยอ้อน้องไม้ quest ทำ quest ทำ quest ของน้องไม้ไม่ทำ quest กันเลย เราขังน้องไม้อยู่ตรงนี้ก่อน ขังน้องไม้ก่อนนะขังน้องไม้ก่อนนะ อูน อูนปาดปาดก็ไว้อูนไปเจอน้องไม้ไปเจอน้องไม้น้องไม้นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคน เฮ้ยน้องไม้อยู่นี่ น้องไม้อยู่นี่ลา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  เฮ้ย
อุ้ยพี่ป๊อปตาย
อ้าวออมเดินกับพี่ป๊อปนะนั่นน่ะชิบหายเลยทุกคน
ไม่ไม่ไม่ครับผม
เออออมเดินกับป๊อปตลอดเลย
ผมขอแค่สิบห้าวิผม <coughs> พ่อบ้านเดินกับพี่ไม้ตลอดเวลาโอเคอันนี้ผมพูดได้ผมเห็นแล้วผมก็หมั่นไส้ด้วยแล้วก็พี่ไวนะครับผม
น้องอ่าน้องไม้เขาพูพ่อบ้านได้
ใช่
พ่อบ้านได้แสดงว่าคือถ้าเป็นเป็นคู่นะเพราะตบมันตบมันอยู่ใกล้ใกล้ห้องไฟอ่ะ
โหวตผมผมเป็น swapper จบจบไป
ไม่
นี่มันโหดยศเลย เอางี้เอางี้ skip ก่อน เจ็ดคนมันอันตราย skip ก่อน
ไม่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 ผมพูมน้องออมได้นะพูมน้องออมสุดหัวใจครับ
กูไม่ไหวกับมึงแล้วไอ้อะไร
จ๋ามาเลยนี่นี่
น้องเดินพี่น้องเดินพี่
โอเคไม่งั้นไม่งั้นพี่ถามนิดนึง ไม่ไม่ได้เป็นใช่ไหม
น้องไม้เป็นครับ เป็นหัวใจของผม ไม่ทำ quest หรือยังเราอ่ะ ปิดไฟเราปิดไฟเราปิดไฟ ไปแหวนอูนอูนอูนปาดเขาให้ไปไปเจอไปเจอน้องไม้รีบไปเจอน้องไม้ รีบไปเจอน้องไม้น้องไม้อยู่ไหนวะ ไปน้องไม้นี่ไงน้องไม้
รักขนาดนี้จะให้ไปรักใครอยู่ไปก็เธอก็รอชนะฉันไปน่ารักไกลๆก่อนที่ your smile จะทำให้ฉันละลายหายไป
อุ้ย
เฮ้ย ชัดเจนว่ะ
น้องไม้หายไปไหนมาไฟดับหาน้องไม้ไม่เจอเลยอ่ะ
ไม้ต้องเชื่อพี่นะเมื่อกี้พี่เห็นพ่อบ้านเดินคนเดียวตรงสามแยกแอดมิน
ก็ไฟไฟมันดับผมหา
มันดับ
เออ
ก็ยังเห็นพ่อบ้านก็ยังเดินต้อยๆตามด่าค่อยอยู่เนี่ย
เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไม้มั่นใจแค่ไหนว่าพ่อบ้านไม่ได้เป็น
สุดหัวใจหนู บอกเลยว่าหัวใจค่อยมีสี่ห้อง
เดี๋ยวนะ
เปิดเลยค่อยให้เจ้าเปิดเลย เปิดหัวใจของค่อยเลยอี
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งหลงประเด็นกัน ออมกับป๊อปอะเดินด้วยกัน
ผมพุ่งน้องออมสุดหัวใจเลยน้องออมไม่เคยหายไปไหนแม้แต่วินาทีเดียว
ไม่น้องไม่เคยเดินกับพี่อเล็กเลยพี่
ไอ้โจ๊กเกอร์ไอ้โจ๊กเกอร์ ออมไปก่อน เพราะว่าเราคิดว่าอเล็กเป็นโจ๊กเกอร์
ใครจะไปฆ่าพี่ป๊อปได้ลง
คนแบบหมั่นไส้อเล็กเยอะมากนะ
แต่ผมสงสัยพ่อบ้านอะไม่เป็นด้วยกันพี่
เอางี้ เอาออมออกไปก่อนแล้วผมมันจะสู้กับพี่ป๊อป
เดินกับ
รอบนี้เราจะต้องฆ่าน้องไม้แล้วล่ะ
เฮ้ยใครบ่นผมเนี่ยโอ้โหสองคนเลยเฮ้ย
พี่อ่ะ
โอ้ยโจ๊กเกอร์มึงเงียบไปก่อน
แพ้คือฮอเดอร์
โอเคครับทุกคนเราใช้ประโยชน์จากน้องไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการ สังหารน้องไม้
โอ้ยพี่บอกมา
เฮ้ยอันเน่
น่าให้อยู่สองคนแหละ เขินแหละ
ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ย พี่บอดทำอะไรอ่ะพี่
ว้า
เอาแล้วเอาแล้ว
พี่บอดมาฆ่า สาวในดวงใจของผมได้อย่างไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมงงเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าเฮ้ยจะสีดำข่อย
ผมเห็น น้องน้องไม้ตาย แล้วผมก็เห็นสีชมพูอ่ะเดินเข้าไปในห้องไฟ
เสียใจเนี่ย
ตลอดเวลาครับพี่
แล้วผมมากผมมาก
แยกแป๊บนึง
จบแล้วล่ะทั้งเนี้ย
ไม่ได้
ผมเดินกับน้องไม้ตลอดเวลาแล้วผมจะปาดน้องไม้ทำไม พี่บอด
ค่อยจืดนะค่อยจืด โซ่แค่ไหนเกิดที่ยังขึ้นวะ
คือผมฝากบอกไว้ก่อนนะครับพี่จีสติงเป็นครับผม
เฮ้ยอย่า
เพราะว่าแล้ว
เพราะบ้านเป็น
เป็นพี่ไว
เฮ้ยพี่บอดเป็นพี่บอดเป็นพี่บอดเป็น
ไม่รู้นะว่าอเล็กเป็นอโซนิตหรือว่าเป็นเจสนะ
ว้า ตามโรตามโรตามโร ตามโรตามโร
อย่าเราที่เราค่อยไว้ใจใครได้บ้าง
ลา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 
เขาจะสิงสู่เจ้าไปทุกที่เกิดศาสตร์แดงห้อยก็จะสิงเจ้ามันเป็นเวรเป็นกรรมอีหลีเนี่ยโอ้ตายละ
ไอเล็กมันเป็นจ็อกเกอร์ไอเล็กมันเป็นจ็อกเกอร์
ทรงคือแบบ ยังมาหาเสียงก็ดีใจมีคนมาปกป้องนะ
ต่อหน้าอเล็กโชว์เลยนะทุกคน อุ้ยมีบอดด้วยอ่ะ ลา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  ลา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 อเล็ก ทำอะไรอะ
โอ้โห
คุยกันเลย เวปปอนสามคนคุยกันเลยใครเป็นคนฆ่าบอด
เอาดูเอาดูเอาดู
อเล็กทำอะไรอะอเล็ก
เกี่ยวแล้ว
พี่บอดเป็นผมกับพ่อบ้านอยู่ด้วยกันที่หน้ายานครับ
เป็นได้ไงพี่ดูแอดมินอยู่
พี่บอดถ้าพี่บอดมั่นใจว่าใครเป็นพี่บอดก็โหวตคนคนนั้นพี่บอดไม่ได้ยาก
เล็กอเล็กอเล็กสู้สู้
ไม่ประเด็นคือเวฟแรก ไอ้สามเวฟแรกอ่ะน้องไม้อ่ะ
อเล็ก
ตามโรตามโรตามโรผมหมดอเล็กแล้ว
อเล
โอ้
โหว็
ก
อะไรวะเนี่ย
ตอะไรได้ยังไงพี่พี่บอดเป็นพี่พี่บอด
แล้วทำไม แล้วทำไมพี่ไวต้องมาตายเดี๋ยวแทนที่จะให้ผมตายทำไมผมต้องมาอยู่ตรงเนี้ย
พี่บอดฟังผมนะ ถ้าพี่บอดคิดว่าใครเป็นอ่ะพี่บอดแค่เชื่อเสียงหัวใจตัวเองพี่
เชื่อเสียงหัวใจตัวเองนะซัน
เสียงหัวใจตัวเองเหรอ
ตุบตับตุบตับใช่พี่
กูเชื่อเสียงหัวใจตัวเองแล้วกูเป็นยังไง
อย่า อย่าไปเชื่อพ่อบ้าน
ถ้าเสียงหัวใจตัวเองนะตอนเนี้ยพี่ว่าอเล็กก็เป็นเจส
ไม่ใช่พี่
อเล็กเป็นเจสพ่อบ้านเป็นอิมแต่บอทอะรู้ตัวเองดูว่าบอทอะเป็น arsonist แล้วเหลือแค่วางเพลิงพ่อบ้านบอทก็ชนะแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่จะวางเพลิงพ่อบ้านได้หรือพ่อบ้านจะปาดพี่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยแล้วเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่กูไม่ต้องมีประโยชน์แล้วเฮ้ย
โจ๊กเกอร์เหรอโจ๊กเกอร์เหรอมาดิโจ๊กเกอร์มาดิโจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์ชัดจัด ขอเดี๋ยวขอทักน้ำเพลิงขอทักน้ำเพลิงกับ
เฮ้ยฆ่ากันเองแล้วกันกูไม่เกี่ยวแล้ว
โจ๊กเกอร์เหรอมาดิโจ๊กเกอร์มาดิ
อเล็กอเล็ก
เฮ้ยเฮ้ยผมไม่ได้เป็นโจ๊กเกอร์
โอ้ ย
มีทุกวันนี้ได้เพราะผู้หญิงยังจะกล้าฆ่าผู้ชายอีกเหรอเนี่ยเฮ้ย
ไปไหนแล้ว
ไม่ได้ครับผม
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โจ๊กเกอร์เหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยโจ๊กเกอร์เหรอ
เฮ้ย ผมเป็นโจ๊กเกอร์โอ้ยผมผมไม่ได้เป็นโจ๊กเกอร์จริงๆ
โจ๊กเกอร์เหรอโอ้ย
ฟักวิ่งไปไหนกันเนี่ย
พี่ไม้
น้องไม้
พี่ไม้
เจ้าก็ต้องมาว่ากับค่อยเลยนะ
พี่ไม้แหละบอกว่าพ่อบ้านสุดหัวใจไง
ค่อยบอกว่าสี่ห้องหัวใจค่อยให้เจ้าเป็นบอเอาคืนมาเลยอ่ะอุ้ยจะบอกว่าตอนที่เดินเข้าเข้าในห้องไฟนะค่อยก็แบบอุ้ยผู้บ่าวยางมากแล้วสันก็ดีใจแล้วสันเอ้ยเขาคงอาจจะเป็นหมอเป็นอะไรอย่างเงี้ยมาดูแลเราเนาะพี่ป๊อป
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream สองทุ่มทุกวันเลย